ฮัลโหล สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ อยู่กับเคนที่ Gear Up ครับ วันนี้เพิ่งกลับมาจากงานแถลงข่าวประจำปีของ Mazda ประเทศไทยครับ โดยในปีนี้แน่นอน Mazda เขาวางแผนที่จะเพิ่มนะครับ ขยายส่วนแบ่งทางการตลาด และก็ forecast ยอดขายเนี่ยที่มากขึ้นจากปีที่แล้ว มีการเติบโตขึ้นจากปีที่แล้ว ปีที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่า Mazda เขามียอดขายสูงมากในรุ่นของ ซี เอ็กซ์ สาม ซึ่งเป็นรถที่หลายๆคนอาจจะมองข้าม แต่ด้วยราคาด้วยการปรับออปชันต่างๆของตัวรถใหม่เนี่ยทำให้ ซี เอ็กซ์ สาม เป็นหนึ่งรุ่น crossover ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผม วันนี้ไฮไลท์จากงานเนี่ยบอกเลยว่า Mazda เขานำรถยนต์ไฟฟ้าของเขามาโชว์ครับ เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ รถที่ใช้แพลตฟอร์มเดียวกับ Mazda สาม ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ แต่ยกเครื่องยนต์ออกและใช้เป็นขุมกำลังมอเตอร์ไฟฟ้า ถามว่าเอามาโชว์ทำไม จะขายหรือเปล่า บอกตรงนี้ว่าไม่ใช่นะครับ
แต่ถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่ Mazda จะขายรถยนต์ไฟฟ้าในเร็วๆนี้ ทาง Mazda ก็ไม่ได้ปิดประตูซะทีเดียวนะครับ ผู้บริหารบอกว่า ยังไงขอเป็นไปตามลำดับขั้นตอน เขาก็ต้องมีรถไฮบริดก่อน มีรถ Plug-in Hybrid ก่อน แล้วก็ขอศึกษาข้อมูล รวมถึงนโยบายของทางภาครัฐให้ดีเสียก่อนที่จะทำตลาดรถ อี วี เพราะอย่างที่เราเห็นกันคือ Mazda Global มีแน่นอนสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่จะเปิดตัวและจำหน่ายในตลาดโลก
Mazda เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ เองเนี่ยก็มีจำหน่ายทั้งในรุ่นของ บี อี วี นะครับ Hybrid Plug-in Hybrid Rotary Range Extender เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่แปรผันรูปแบบได้มากมายรวมถึงตัวเครื่องยนต์สันดาปภายในที่เราเห็นกันในบ้านเราอย่าง ซี เอ็กซ์ สามสิบ ด้วยนั่นเองนะครับ ถามว่าไม่ขายแล้วเอามาโชว์ทำไม เออ นั่นน่ะสิ <laughs> นะครับผม แต่ว่าเขาเอามาให้ดูว่า Mazda เองก็มีเหมือนกันในเรื่องของนวัตกรรมรถยนต์พลังงานไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดย Mazda เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยเขาใช้ e-Skyactiv นะครับ รถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตร แบตเตอรี่ของเขาความจุ สามสิบห้าจุดห้า กิโลวัตต์อาว ขับเคลื่อนที่ล้อหน้า โดย top speed สูงสุดจะถูกล็อกไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มีระยะขับเคลื่อนได้ไกลที่สุดตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี อยู่ที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตร ซึ่งถือว่าน้อยมากสำหรับรถพลังงานไฟฟ้าในยุคนี้ในปี สองพันยี่สิบสอง แต่คุณผู้ชมอย่าลืมว่า Mazda เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ คันนี้นะครับ มีการเปิดตัวตั้งแต่ที่งานโตเกียวแล้วปี สองพันสิบเก้า เป็นเวลา สาม ปีแล้ว ฉะนั้นต้องบอกว่าเทคโนโลยีของเขาเก่าไปแล้ว สาม ปี จะให้มาเทียบกับรถที่อยู่ในตลาดทุกวันนี้ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เหมือนเอามือถือรุ่นเก่ามาเทียบกับมือถือที่เพิ่งเปิดใหม่ในรุ่นปัจจุบันนะครับ มัน compare กันไม่ได้อยู่แล้ว เทคโนโลยี สาม ปีเนี่ยเดินไปไวมากๆในยุคนี้นะครับ ฉะนั้น เนี่ยเห็นชัดเลยว่าเราคงไม่ได้เห็น เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ ที่เป็นพลังงานไฟฟ้า บี อี วี จำหน่ายในประเทศไทยในปีนี้ แล้วเอามาให้ดูทำไม เพราะมีความเป็นไปได้ที่เราจะได้เห็นรถในกลุ่ม xEV Hybrid Plug-in Hybrid Rotary Range Extender ที่จะเข้ามาทำตลาดในบ้านเราอย่างที่ในต่างประเทศ ก็มีการเปิดตัว Plug-in Hybrid ไปแล้วนะครับ เพราะอย่างตัว เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ คันนี้เองเนี่ยเขาก็จะมีตัว e-Skyactiv G สองจุดศูนย์ Mild Hybrid อยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยออกตัว ที่ให้พละกำลังอีก หกจุดเก้า แรงม้า แรงบิดอีก สี่สิบเก้า นิวตันเมตร Mazda เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ ครับ โดดเด่นด้วยดีไซน์แบบ Kodo design นะครับ เทคโนโลยีการขับขี่ช่วงล่างต่างๆ ที่เซตแบบจินบะอิไตหรือความสนุกนะครับ ความมั่นใจ ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันระหว่างผู้ขับขี่กับตัวรถเรื่องของช่วงล่างพวงมาลัย คงไม่ต้องพูดถึงว่า Skyactiv ของ Mazda ดีแค่ไหน แต่ที่ต่างออกไปจาก Mazda สาม และ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ในบ้านเราเลยคือเรื่องของดีไซน์ของไฟหน้ากระจังหน้านะครับ ที่จะเป็นเอกลักษณ์เลยเหมือนที่เราเห็นในตัว ซี เอ็กซ์ หกสิบ ที่มีการเปิดตัวเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ตัวนั้นเนี่ยที่จะเป็น Plug-in Hybrid เนาะ เปิดฝากระโปรงขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นโล่งๆเลยนะครับผมมีตัวของอินเวอร์เตอร์อะไรต่างๆอยู่ แต่เครื่องยนต์จะไม่มี ซึ่งตรงนี้ถ้าเราเห็นห้องเครื่องตรงนี้แล้วเนี่ยจะรู้สึกว่ามันวางเครื่องยนต์กับวางมอเตอร์ไฟฟ้าระบบอินเวอร์เตอร์อะไรต่างๆเนี่ยได้เลยนะครับ ซึ่งเขาทำมาเผื่อตรงจุดนั้นเรียบร้อยแล้ว อีกความโดดเด่นหนึ่งของเขาคือประตูแบบ freestyle door หรือ suicide door นะครับ ประเทศไทยภาษาไทยของเราเรียกกันง่ายๆ คือประตูแบบตู้กับข้าวนั่นเอง เปิดออกซ้ายขวานะครับ แบบใน อาร์ เอ็กซ์ แปด แบบในตัวรถกระบะเปิดออกซ้ายขวาได้ ขึ้นลงรถได้อย่างสะดวกสบายนะครับ เบาะนั่งแถวสองเนี่ยจะมีการยกระดับขึ้นมาจากแถวหน้าเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยให้ความรู้สึกว่าโปร่งมากยิ่งขึ้นนั่นเอง วัสดุภายในของตัวรถเองก็จะใช้วัสดุที่เป็นวัสดุทางเลือก เป็นวัสดุรีไซเคิลนะครับ อย่างหนังสังเคราะห์จากธรรมชาติ ตัวไม้คอกนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เป็นจุดเด่นหนึ่งของ Mazda เนื่องจาก Mazda เนี่ยเขาเริ่มการทำธุรกิจมาจากธุรกิจไม้คอกแบบนี้นี่เองนะครับ ใช้วัสดุรีไซเคิลภายในตัวรถทำให้มี texture ของวัสดุภายในตัวรถเนี่ยที่หลากหลาย การดีไซน์ส่วนของคอนโซลแบบ Double Layer เนี่ยทำให้รู้สึกมีความแตกต่างไปจากรถรุ่นอื่นๆของทาง Mazda แม้จะเปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วเนี่ย แต่ก็ต้องบอกว่าดีไซน์ภายในของตัวรถเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ที่สำคัญมีระบบความปลอดภัยครบเลย เซ็นเซอร์กะระยะหน้าหลัง Blind Spot Monitoring มี Sunroof สำหรับผู้โดยสารตอนหน้าด้วย แต่ย้ำกันอีกสักทีแล้วกันครับผมถึงจะน่าสนใจขนาดนั้นแล้วเราพามาชมกันให้เห็นถึงเทคโนโลยี ให้เห็นถึงดีไซน์ภายนอก ดีไซน์ภายในวัสดุการตกแต่งงานประกอบต่างๆ ที่ Mazda ทำได้เนียบมากๆอยู่แล้วเนี่ยครับผมเราอาจจะได้เห็นกันหรือเปล่าในรุ่นที่เป็นกลุ่ม xEV ที่ยังไม่ใช่ Battery Electric Vehicle ที่ยังไม่ใช่รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากทาง Mazda ในอนาคตอันใกล้นี้ และก็อาจจะไม่ใช่ MX สามสิบ เลยก็ได้นะครับ ทาง Mazda ยังไม่มีการเผยข้อมูลในจุดนี้ออกมา ยังคงเป็นช่วงเฟสที่ สอง ที่เขาจะนำเสนอรถยนต์ทางเลือกอย่าง xEV ควบคู่ไปกับรถยนต์สันดาปที่เขาพัฒนามาจากเฟสแรกนะครับ เทคโนโลยี Skyactiv ที่ยอดเยี่ยมของเขาจะมาประสานกับกลุ่มพลังงานทางเลือก xEV ในช่วงเฟสนี้ และถัดจากนี้ไปถึงจะเป็นรถใหม่ Next Generation ในช่วงที่เราจะได้เห็นในอนาคตอีกสักระยะหนึ่งเลย และนี่ครับผมคือ Mazda MX สามสิบ ที่มาโชว์ตัวกันในงานแถลงข่าวของ Mazda ในปีนี้นะครับ ต้องบอกว่า Mazda ยังคงขยายยอดขายอย่างต่อเนื่อง ยังคงขยายศูนย์บริการ ศูนย์สี ศูนย์ตัวถังนะครับ ตอนนี้มีบริการมีเรื่องของ Certified Pre-Owned นะครับ ซี พี โอ รถมือ สอง ของทาง Mazda ที่เข้าไป turn เนี่ยก็จะสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าได้ว่าถ้าคุณอยากเปลี่ยนรถอยากอัพขยายรุ่นรถเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไป turn รถกับทางศูนย์บริการ Mazda ได้เลย ซึ่งปีนี้จะมีการขยายตัวที่เห็นได้ชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนรถยนต์ไฟฟ้าอาจจะต้องอดใจรอกันอีกสักระยะหนึ่ง ไปใช้ตัวเลือกอื่นๆกันก่อนนะครับสำหรับคนที่อยากได้รถไฟฟ้าเพียวๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้เคนต้องขอตัวลากันก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ